โอ้นี่ตรงมุมนี้นี่คือ
ไม่ เราก็มีหลวงพ่อแสนและหลวงพ่อทองคำ
หลังคาเป็น
พระมาลา
หมวก
ส่วนที่อ่างน้ำมนต์ก็มีหลวงพ่อโชคดี
อืม
ก็มียักษ์อยู่สี่ทิศด้วยนะครับมีท้าวเวสสุวรรณ
หลวงพ่อก้าวหน้า ที่เดินหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อก้าว่
ใช
นี่อยู่สี่มุมเลยนะครับ
ก้าวหน้า
ก็เรียกว่ามาครบอ่ะ
ชื่อที่ตั้งให้เป็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
มงคลหรือว่า
แล้วบริวารสังหารเหล่านี
เป็นกำลังใจให้แก่ญาติโยมได้รู้ว่าอ๋อ
้
เราสักการะเอง
นี่
คนเราควรจะเริ่มจากทิศอะไรก่อนครับ
ปัญญา ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา
ก็ตะวันออกก่อนครับ
โอเค
บางที
นี่
ครับ
การธรรมแม้เพียงเล็กน้อย
ไงเขาถึงได้มีรูป เคารพอยู่ฝั่งหันทางนี้ก่อนตะวันออกครับ
อืม โอเคครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้เกิดจาก
เราก็
อันนี้ป้ายนี้สำหรับคนสายตาสั้น
ฟัง จึงได้เกิดความ รู้
เอ้ยเผื่อไม่เผื่อคนเยอะๆไง
จะใหญ่หน่อย อ๋อโอเค
เราจะยืนด้านหลังนี้
99%
ตะวันออกแล้วต่อมาก็ต้องทิศเหนือครับ
ล้วนเกิดเริ่มต้นจากการฟังธรรมทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ก็คือด้านหลังของพระองค์ท่านนะครับ
ก็เป็นด้านหลังครับ
บรรลุธรรม 99% ล้วนแต่เกิดจากการฟังธรรมทั้งสิ้น
เนี่ยบำบัดทุกโศกโรคภัยครับ
โยมได้มาถึงวัดหงส์ รัตนาราม
ขอบคุณครับ
ได้ยินเสียงโคสกะเนี่ย โฆษกของเราเนี่ย
แข็งแรงแข็งแรงครับ
บอกร้องบอกกล่าว
พอเรามาทางทิศตะวันตกก็จะดีทาง
ให้รับรู้ว่า
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัย
ญาติโยมทั้งหลาย
ปลอดภัยครับ
ที่นี่สระน้ำมนต์วัดหงส์รัตนารามทุกๆวันเสาร์ เราจะมีการสร้างกุศลกรรมบท 10คือทานสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเป็นเบื้องต้น
ก็จบที่ทิศใต้ครับ ก็จะดีทางด้านค้าขายครับ
ทำบุญกิริยาวัตถุ10ให้ถึงพร้อมก็ดีเช่นเดียวกัน
ขอให้ช่องพี่ป้องเขาปังๆนะครับ
และ
สาธุครับค้าขายด้วยครับไม่ให้ปังอย่างเดียวครับ
ยังสร้างบารมีทั้ง10 ก็คือ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญา
ขายอะไรได้มั่งยังอ่ะ
ยังไม่ได้ลงขายอะไรเลยครับ
บารมีวิริยะ ขันติบารมีสัจจะบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีวิริยะ
นี่ ฝั่งนี้ตะวันออกนี่ดียังไงเมตตามหานิยมนี่ต้อง
เอาเมื่อกี้ไหว้แล้วไหมนี่
ใช่จริงๆต้องขอฝั่งนี้นี่เมตตา
ที่ดีครับ ทำได้
อ๋อเมตตามหานิยม
มหานิยม
เดี๋ยวก็จะมีการ
ขอให้ช่อง
อธิบายให้ฟังว่าเอ๊ะทำยังไง
ปังๆครับ
นี่นะครับ
ถึงบารมีทั้ง10ได้ถึงพร้อม และกุศลกรรมบท10ถึงพร้อมและบุญกิริยาวัตถุ10ถึงพร้อม30อย่างในที่นี้เดียวกันเลย
แล้วนี่คือยังไงครับ
โอกาสในการศึกษารู้เลยเขาเรียกว่า
ครับผม
พูดถึงด้วยโภคทรัพย์
ประพรหมครับประพรหม
สิ่งที่เป็นเราอยู่ในทุกวันนี้ ล้วนแต่เกิดจาก
สาธุ
ที่ตัวเราเมื่อครั้งก่อน
สาธุครับ
ครับ
ได้ทำมาทั้งสิ้น
นี่
อธิบาย
เอา
แหละครับ
หมายความว่าอย่างไร
แค่พอขำๆ
พอแล้ว
หมายความ
นะครับ
ครับพอแล้ว
ว่า ความที่เราได้เป็นมนุษย์
เอาตุ่มเดียวก็พอนะ
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์
พอแล้วครับ
ผมว่า
ผู้หญิงหรือมนุษย์ผู้ชาย
เหมือนกันครับ
ไม่งั้นเปียก
ในครั้งนี้